เห็นไหมคะกอไผ่ด้านหลังของแอนนี่เป็นไผ่กิมซุง ไผ่กอนี้อยู่หลังบ้านแอนนี่ไม่ค่อยออกมาดู ก็เลยจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเอาไผ่กินจริงๆแล้วไผ่นะคะกอนี้เป็นไผ่ที่ ออกให้เรื่อยๆแต่ว่าเนื่องจากว่า แอนนี่ไม่ค่อยออกมาเดินหลังบ้าน เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้หน้าฝนแล้วยุงมันเยอะ ก็เลยจะไม่ได้ออกมานะให้ดู ว่า หน่อนี้หน่อใหญ่มากๆเห็นไหมคะ ก็ น่าจะแก่แล้ว ก็น่าจะปล่อย หน่อใหญ่ขนาดนี้ควรเอาไปกินหรือเปล่า โอ้ถ้า แกงก็ได้หม้อใหญ่เลยนะคะ เสียดายมากเลยพลาด อันนี้ก็ว่าจะฟื้นฟูเขานะคะต้องขนดินมาเขาบอกว่าให้เอาดินมาถม ให้เขา เพื่อที่จะ บำรุงกอ กอใหญ่ แล้วเขาบอกว่าให้บำรุงกอด้วยกัน เอาดินมาถมเสร็จแล้วก็รดน้ำเขาบ่อยๆแล้วเขาจะออกให้กิน กอใหญ่มาก ส่วนใหญ่เอาไปกินน้อยแต่ว่าเอาไปใช้งานเพิ่งล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะตัดไปใช้งานไปทำเอาไปทำกรงให้น้องหมา หน่อนี้เขาแทงขึ้นไปแล้ว นะคะ เขาขยายกอใหญ่จนดัน ดันโอ่งนะคะ แต่อันนี้จะให้ดูว่า แอบขึ้นอยู่เดี๋ยวอันนี้จะกลับกล้องให้ดูนะคะอยู่ตรงด้านหลัง โอ้ หน่อใหญ่เบ้อเร่อเลย หน่อใหญ่มาก นะ เบียด ขึ้นแบบว่าเบียดอยู่หลัง โอ่ง ยุงเยอะค่ะที่ในสวนข้างหลังบ้านแอนนี่ก็จะไม่ได้ออกมาเอา หน่อไม้ไปกิน ไผ่กิมซุงนะคะ ที่น้องสาวแอนนี่บอกนะครั้งที่แล้วที่เขามาตัด ไป เอาไม้ไปใช้งานเขาบอกว่า ไอตัว ไม้กิมซุงเนี่ย มัน เขาเรียกว่ามอดปวกเออปวกไม่กินนะคะเขาเอาไปฝังลงดินแล้วทำเป็นเหมือนสแตนอะไรบางอย่างนี่แหละเสร็จแล้วเขาบอกว่าปวกไม่กินเป็นไม้ที่เนื้อแข็งเราก็เลยครั้งล่าสุดมาแอนนี่ก็เลยมา มาตัดเห็นไหมคะร่องรอยการตัดก็ยังมีอยู่ นะคะมาตัดไปทำกรงน้องหมานะคะเอาไปสานทำกรงน้องหมา ไผ่กิมซุงเขาบอกเป็นไผ่ทนแล้วกินได้ตลอดทั้งปีแต่อันนี้ต้อง มาบำรุง ฟื้นฟู กอเขาให้ ใหญ่ขึ้นหน่อนี้เสียดายนะ เสียดายมากเลยหน่อใหญ่ มาไม่ทัน ก็ปล่อยให้เขาสูงไปค่ะ บำรุงกอไปก่อน นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่ว่า อยากกินไม่ได้กินมานานแล้วไผ่กิมซุง ไม่ต้องต้มนานค่ะเป็นไผ่ที่หวานต้มแป๊บเดียว ต้มจืดอร่อยมากๆค่ะ หน่อใหญ่มาก